แกงเผ็ดไก่ใส่มะเขือ ใครชอบเมนูนี้บ้างครับ วิธีทำง่ายๆ รสชาติอร่อย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมจดสูตรกดแชร์ไว้ทำตามกันนะครับ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางใส่กะทิกล่องลงไป สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ขั้นตอนนี้เดี๋ยวแจ็คเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะครับ บางคนไม่ใช้กะทินะครับ จะใช้เป็นน้ำมันพืชผัดกับพริกแกง แต่ว่าวันนี้แจ็คจะใช้กะทิครับ ขั้นตอนก็คือเคี่ยวให้แตกมันก่อน แล้วค่อยใส่พริกแกงลงไป ตอนนี้จะเคี่ยวกะทิจนแตกมันแล้วนะครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป แจ็คใช้น้ำพริกแกงเผ็ดทั้งหมด หก ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยกะปิครึ่งช้อนโต๊ะ พอใส่ลงไปแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันกับกะทิครับ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าพริกแกงจะสุกได้เลยนะ สำหรับใครที่ใช้พริกแกงสำเร็จเหมือนแจ็คนะครับแนะนำให้ชิมพริกแกงก่อน เพราะว่าพริกแกงแต่ละเจ้าเนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันนะครับ บางเจ้านี่เค็มโดดมาเลย บางเจ้าทั้งเค็มทั้งเผ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนทำเนี่ยชิมสักนิดนึงจะได้กะถูกว่าต้องใส่เท่าไหร่นะครับ สำหรับใครที่อยู่ใกล้ตลาดสดนะครับ ใช้พริกแกงสำเร็จเนี่ยสะดวกมากๆ ไม่ต้องมานั่งโขลกเองให้เสียเวลาครับ และตอนนี้แจ็คก็ผัดพริกแกงจนสุกได้ที่ส่งกลิ่นหอมดีแล้ว ให้เราใส่ไก่ลงไปได้เลย แจ็คใช้เป็นส่วนน่องติดสะโพกนะครับ ครึ่งกิโลกรัม หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ ใส่ลงไปแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับให้ไก่เนี่ยสุกตึงได้เลยนะ สำหรับเนื้อไก่จะใช้ส่วนไหนก็ได้นะ อันนี้ตามชอบได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ก็คือผัดให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไก่เนี่ยจะสุกตึง แล้วใส่หางกะทิลงไป เจ็ดร้อย มิลลิลิตรครับ หางกะทิจะทำมาจากกะทิกล่องผสมน้ำนะครับ จะได้ไม่ข้นเกินไป ก็คือกะทิกล่องกล่องเล็กครับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปให้ได้ เจ็ดร้อย มิลลิลิตรครับ สองอย่างรวมกันให้ได้ เจ็ดร้อย มิลลิลิตรนะ พอได้แบบนี้แล้วปรุงรสได้เลยครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาจะใช้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง จะปรุงแค่สองอย่างนี้นะครับ และถ้าใครชอบผงชูรสหรือผงปรุงรสเนี่ยใส่เพิ่มได้ อันนี้ตามชอบครับสำหรับรสชาติ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็รอให้น้ำเดือด จะใช้เป็นไฟกลางค่อนไปทางแรงครับ พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวใส่มะเขือลงไปครับ จะใช้มะเขือเปราะทั้งหมดเนี่ยสิบลูกหั่นเป็นชิ้นๆแช่น้ำเกลือไว้แบบนี้มะเขือจะได้ไม่ดำนะครับ แนะนำการใส่มะเขือน้ำต้องเดือดนะครับ ถ้าน้ำไม่เดือดแล้วใส่มะเขือลงไปเนี่ยมะเขือจะค้ำสีไม่สวยจะออกช้ำและดำ เพราะฉะนั้นแนะนำน้ำต้องเดือดแล้วค่อยใส่มะเขือ ใส่ลงไปทั้งหมดแล้วคนคลุกเคล้าให้โดนความร้อนทั่วๆ ระหว่างที่รอให้มะเขือสุกจะใส่เลือดไก่ลงไปหนึ่งก้อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ สำหรับใครที่ไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าแจ็คชอบแจ็คว่าอร่อยดี ใส่ลงไปทั้งหมดเลยครับหนึ่งก้อน พอใส่ลงไปหมดแล้วเนี่ยกดๆให้จมน้ำเลือดไก่จะได้สุกไปพร้อมมะเขือแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ครับรอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วใส่มะเขือพวงลงไปจะใช้หนึ่งกำมือนะมะเขือพวงก็เหมือนมะเขือเปราะเลยนะครับวิธีการเหมือนกันรอให้น้ำเดือดแล้วค่อยใส่แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาครับหนึ่งกำมืออันนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดฉีก สุดท้ายครับพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ เพิ่มความสวยงามเพราะใส่ลงไปแล้วคนคลุกเคล้าให้โดนความร้อนนะครับคนคลุกเคล้าอีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับรอให้ใบโหระพาใบมะกรูดส่งกลิ่นหอมขึ้นมาเดี๋ยวก็เสร็จแล้วและมะเขือเปราะก็สุกง่ายนะครับมะเขือเปราะจะไม่ให้สุกจนนิ่มอยากให้ยังคงมีความกรอบเวลาทานอร่อยดีครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยวิธีทำง่ายมากๆทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือใครจะทานกับขนมจีนก็ได้และอย่างที่แจ็คบอกนะครับน้ำต้องเดือดมะเขือใส่ลงไปสีจะสวยเห็นไหมครับมะเขือไม่ดำไม่ค้ำเลยทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับแกงเผ็ดไก่ใส่มะเขือเปราะรสชาติอร่อยทำง่ายๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ